สวัสดีค่ะ แม่กิ่งพาดูเด็กๆ เด็กๆเล่นกันค่ะเดินขบวน เดินขบวนเล่นกัน จับกลุ่มแมวขาวดำ มีแมว มีแมวแม่เสือน้อยของเราแทรกกลางค่ะสตูลน้อย เล่นกับพี่ๆ เนี่ยค่ะ เนื้อดูดูดูสตางค์สตางค์เล่นทีเผลอเหรอลูก ฮะ เล่นทีเผลอกับสตูลเหรอ สตูลเดินเดินอยู่ กระโดดใส่ปึ๊กเลย แม่เห็นนะ เมื่อกี้เนี่ย แม่ก็เห็น เอฟ ซี ก็เห็น ดูนะคะ อืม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 ดูดูเขากอดคอ กอดคอ กอดคอปั้ม แต่ เอฟ ซี ไม่ต้องห่วงสตูลนะคะ ทุกวันนี้สตูลสู้ไหวค่ะ สตูลสู้สตังไหว เออเออสู้ยิบตาเลย วิ่งก็ไวค่ะสตูลของเราเออ พอกระโดดขึ้นก็กระโดดขึ้นพร้อมกัน อะไรมันจะใจตรงกันขนาดนั้นลูกฮะ วิ่งไล่กันอยู่ดีๆพอกระโดดขึ้นกรงก็กระโดดพร้อมกันเลย สมแล้วเนี่ยที่ที่เป็นคู่ซีกันสตูลสตางเนี่ย ฮะ อยู่ๆเล่นๆกระโดดขึ้นมากินเฉยเลยเหรอลูก อ๋อ เนี่ยค่ะความน่ารักของเด็กๆ แล้วก็กลุ่มนี้ก็เหมือนกัน เมื่อกี้แม่กิ่งนั่งตัดเล็บให้ลูกๆตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าเหลือใครบ้าง แต่ก็ตัดเกือบหมดแล้วค่ะในบ้านกลุ่มในบ้าน น่าจะเหลือแค่ทองเติม ทองเติมแล้วก็พี่ทองแท่งทองแท้ ทองมาดค่ะน่าจะเหลืออยู่แค่นี้ ส่วนกลุ่มนี้ตัดหมดแล้ว บางคนก็ยอมบางคนก็ไม่ยอมสตางค์ก็ไม่ค่อยยอมค่ะ สตางค์ก็เอาเรื่องเหมือนกันตัดเล็บแต่สตูลไม่เท่าไหร่ เวลาแม่กิ่งตัดเล็บให้ลูกๆทีไรแม่กิ่งได้แผลหมดเลยค่ะ ได้แผลตลอด ทั้งแขนทั้งขา แต่ตอนนี้ดูเด็กๆเขาเล่นกันนะคะดู สนุกคึกคักคึกคักกันมีพี่ทองคูณร่วมด้วย แก๊งแมวขาวดำแมวลายวัวของเรา เห็นลูกๆเล่นกันสนุกคึกคักคึกคักแบบนี้ก็ดีใจค่ะ และแม่กิ่งก็คิดว่าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็น่าจะดีใจเหมือนกัน เดี๋ยววันที่สิบห้าค่ะ เดี๋ยววันที่สิบห้าเด็กๆก็จะต้องไปฉีดวัคซีนกัน ก็จะมีใครมีสตูลมีสตูลมีสตางค์แล้วก็มีพี่ๆอีกรวมแล้วสิบ สิบชีวิตค่ะ วันที่สิบห้าบ้านเราฉีดวัคซีนสิบชีวิต เดี๋ยวยังไงแม่กิ่งก็อาจจะต้อง ขอความเมตตาจาก เอฟ ซี ค่ะ ขอความเมตตาจาก เอฟ ซี ช่วยเหลือเพราะว่า แม่กิ่งวันนี้แม่กิ่งโทรถามคุณหมอแล้วว่าตัวหนึ่งประมาณเท่าไหร่คุณหมอบอกว่าเพราะว่าแม่กิ่งจะให้ฉีดวัคซีนรวมด้วยแล้วก็ถ่ายพยาธิแล้วก็หยอดเห็บหมัด เพราะว่ากลุ่มที่ประจำปีเนี่ยค่ะก็เขาจะหยอดหยอดเห็บหมัดกับถ่ายพยาธิปีละครั้งเอง แม่กิ่งก็เลยจะถือโอกาสทำตอนฉีดวัคซีนทีเดียวกันเลยค่ะ ทั้งฉีดวัคซีนแล้วก็ถ่ายพยาธิแล้วก็หยอดเห็บหมัด เพราะว่าถึงแม้จะเขาจะอยู่ในบ้านไม่มีเห็บหมัดแต่ว่าเขาก็มีไลกัน ก็หยอดให้เขาปีละครั้งก็ก็ดีค่ะ แล้วแม่กิ่งก็ถามคุณหมอแล้วว่าค่าใช้จ่ายต่อต่อตัวเท่าไหร่ คุณหมอบอกว่าถ้าทำสามอย่างนี้ก็คือเจ็ดร้อยสามสิบบาทค่ะ ต่อหนึ่งตัว ยังไงแม่กิ่งก็ขอความจากเมตตาจากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ด้วยนะคะ เดี๋ยวใกล้ๆแม่กิ่งก็จะลงบอกอีกทีนึงค่ะ ใกล้ๆแม่กิ่งก็จะบอกอีกทีนึงว่ายังไง แต่ที่แน่ๆคือแม่กิ่งนัดคุณหมอแล้ววันที่สิบห้า ท่านใดจะเมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทองก็ เมตตามาได้นะคะ เพราะว่าก็เป็นเงินก้อนใหญ่เหมือนกันก็แม่กิ่งก็คงจะไม่มีกำลังเงินตรงส่วนนี้ค่ะ ก็คงจะต้องขอความเมตตาจากผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านค่ะ ที่ได้รักและเอ็นดูเด็กๆครอบครัวตระกูลทอง ของสตูลนี่ก็จะเป็นเข็มสองค่ะ ของสตูลเข็มสองแต่ส่วนของสตังเป็นเข็มสาม พร้อมด้วยพี่ๆพร้อมด้วยพี่ๆอีกแปดชีวิตค่ะ ที่ฉีดประจำปี รวมแล้วทั้งหมดสิบชีวิตค่ะ ทองพูนลงมาลูก ลงมาข้างล่างมาไม่ต้องไปทะเลาะกับพี่เขาลงมาแล้วลูกมา มาเล่นกับน้องๆนะลูกนะดูซิน้องๆเล่นกันสนุกสนานเนี่ย วิ่งกันคึกคักคึกคัก เวลาที่สนุกวิ่งกันคึกคักคึกคักพอมีคนใดคนหนึ่งเอ่อคำรามหรือว่าขู่กันเขาจะหยุดทันทีเลยค่ะ ก็จะหยุดหยุดวิ่งหยุดเล่นกันทันที เด็กๆสนุกสนานกันมากค่ะ ทองหยดก็อยากเล่นกับน้องๆ สาวน้อยหางพุ่มของเรา ตั้งแต่มีน้องๆเข้ามาเยอะนางดูเงียบลงค่ะ นางจะไม่ค่อยซุกซนเหมือนตอนก่อนหน้านั้น แต่คนนี้ก็ยังเป็นสาวขี้อ้อนอยู่ ทองจันทร์ของเรา สตูลสตังเล่นไม่เลิกดูนะคะ กระโดดขึ้นไปตรงไหนก็ไปด้วยกันดูกอดคอกันน่ารักมากๆน่ารักและเอ็นดูมากค่ะสตูลกับสตัง มือแม่ก็สั่นๆ เขาเป็นเขาเป็นคู่เล่นกันเพื่อนเกอกันที่แบบว่าน่ารักสุดๆค่ะสตูลกับสตัง จะมีให้เห็นตลอดกับความน่ารักของเขา พี่ทองมณีคือคนเดียวทองทวีคือคนเดียวเหรอลูกฮะ พี่ทองทวีคึกอยู่คนเดียว สตางค์น้อย เห็นตัวเล็กๆอย่างนี้แต่แน่นนะคะสตังค์ เวลาแม่กิ่งอุ้มเนี่ยเขาจะตัวแน่นมาก สตูลน้อยเหนื่อยแล้วเหรอลูกฮะ ฮะสตูลน้อยเหนื่อยแล้วเหรอลูก เล่นเล่นลับเล็บกันกระจุยกระจายค่ะ เหนื่อยยัง เหนื่อยยังสาวน้อยของแม่เหนื่อยยังลูก ฮะ ฮะสาวน้อยของแม่เหนื่อยยัง คนสวยเนี่ย ฮะคนสวยสตูลเนี่ย คนสวยประจำบ้านตระกูลทองเนี่ย พักแป๊บหนึ่งแม่ หนูขอพักแป๊บหนึ่งโอ้พี่ทองทวีแม่เจ็บแม่เจ็บสตางค์ก็พักเหมือนกันครับ หันขวับไวมากเขา อืมดูนั่งกัน ดูนะคะวิ่งไล่กัน ให้ดูภาพกว้างๆวิ่งไล่กันขึ้นข้างบนลงข้างล่าง อืมสนุกสนานเขา กระโดดขึ้นกรงโน้นกรงนี้เก่งมากเลยนะคะสตังเนี่ย พี่พี่ทอง พี่ทองอินพาวิ่งกรงโน้นกรงนี้ก็วิ่งตามเขา ไวพอๆกันค่ะ ลงมาข้างล่างมาลูกมา เร็วๆใครอยู่ข้างบนน่ะ บางคนก็เล่นอยู่ข้างบนค่ะบางคนก็เล่นอยู่ข้างล่าง ดีอย่างว่าบ้านแม่กิ่งของไม่เยอะ ก็เลยสามารถให้ลูกๆอยู่ได้หมดดูดูดูกระโดดกันกระโดดกัน เวลากระโดดกันอย่างนี้แม่จับภาพไม่ทัน เออลงมาลูกลงมา ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง วิ่งทองมาค่ะ เมื่อกี้เล่นข้างล่างไม่พอเห็นลูกหลานวิ่งเล่นก็เล่นกับเขาแต่ตอนนี้ก็วิ่งขึ้นไปข้างบนแล้วก็วิ่งลงมาข้างล่างค่ะ เด็กๆมีความสุขสนุกสนานกันมาก เห็นลูกๆมีความสุขแม่กิ่งก็ได้แต่นั่งมองเนี่ยค่ะ นั่งมองแล้วก็ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูกัน ว่าพวกเขาสนุกกันแค่ไหน กลุ่มที่นั่งดูในบนหลังกรงก็พากันนั่งบนหลังกรงกลุ่มที่วิ่งกระโดดโลดเต้นกันก็วิ่งกระโดดโลดเต้นค่ะ นี่ก็นี่แหละแต่พี่ทองก้อนนอน ทองก้อนนอนหลับนอกนั้นวิ่งเล่นกันกลุ่มนี้ ดูภาพเอานะคะ เดี๋ยวนี้เด็กๆจะเล่นกันได้หมดแล้วค่ะ พี่ทองอิน ทองอุไร ทองไพลิน แล้วก็สตูลสตัง เขาพวกเขาห้าคนจะเล่นด้วยกันค่ะ แล้วก็มีทองอ้นด้วย สตูลสตูลจะคึกไปไหนลูก พอได้แล้ว คนอื่นเขาเหนื่อยแล้วนะลูก ฮะ พี่ๆเขาเหนื่อยแล้วนะลูก สตูลยังไม่เหนื่อยอีกเหรอ ดูนะคะ สตูลสตังของเรายังไม่เหนื่อย ยังวิ่งสนุกสนานกันได้อยู่ คึกคักคึกคักมากมายพวกเขา ส่วนพี่ๆของเราก็เริ่ม เริ่มนอนเรี่ยราดกันแล้วค่ะ เริ่มเหนื่อย เริ่มนอนเรี่ยราด มีแต่สตูลกับสตัง ที่ยังไม่ยอมเหนื่อย แล้วก็ใครอีกคนนึง ทองไพลินใช่ไหมลูก ทองไพลินก็ยังไม่เหนื่อยใช่ไหม ส่วนพี่ๆค่ะ ดูนะคะ พี่ๆพากันนอนแล้วเหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วแม่ แต่ละคน ง่วง ง่วงนอนกัน เหลือแต่รุ่นเล็ก รุ่นเล็กยังไม่ยอมเหนื่อยกัน โดยเฉพาะสตูลเนี่ยค่ะ สาวน้อยผู้แข็งแกร่งของเรา เล่นได้ตลอดเขา พอแล้วนะลูกนะ พอแล้วนะ พักได้แล้วนะ พอพอจะพักสตังไม่ยอมพัก วิ่งไปใส่สตูลเหมือนเดิมค่ะ วิ่งไปแกล้งกันเหมือนเดิม